ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนช่องแฟนเพจ ตอนบ่ายๆ โอ้ บรรยากาศตอนบ่ายๆ <coughs> นะคะ สำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อนะ แนวทางลาวพัฒนาปู่578 มาแล้ว ผู้ใดที่ติดตามอยู่ พิจารณาเบิ่งเอา รอบที่แล้วเนาะค่ะเนาะ วันศุกร์เขาเฉพาะเลขวิ่ง แตกเนาะ เป็น 7 นะ ออก 47 เนาะ แต่ว่าจับคู่หลุด แต่ว่าเลขวิ่งเข้านะคะ สำหรับแนวทางลาวพัฒนา <coughs> ปู่578 เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีพี่น้องแฟนเพจแฟนช่องตอนบ่ายๆเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ร้อนอบอ้าวพี่น้อง แต่ว่าบรรยากาศก็ดีดี พา FC แฟนเพจแฟนช่องเฮานี่ละ มาติดตามแนวทางลาวพัฒนา เป็นของวันจันทร์เนาะ แอดมินยังบ่ได้ทันได้ลงเลยนะ ลาวพัฒนา โอ้ ลมพัดมา เย็นเย็นพี่น้อง <laughs> ถ้าลมมาเนี่ยเย็น เย็นดีดีนะ ถ้าลมมานี่เย็น ปู่ส่งมาให้แล้ว ก็ปู่ส่งมาให้แอดก็จะได้ลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าทางช่องก็ว่าปู่บ่ค่อยสบาย บ่อยากรบกวนปู่ นอกจากปู่ว่า เออ มาเด้อ แอดมินเจี๊ยบจังซี้ ทางช่องก็จังสิไปพี่น้อง <laughs> เอา เพื่อมีโชคมีหมานนำกันนะ 24 มื้ออื่นนี่คือวันจันทร์ที่ 25 นะ มาแล้ว ปู่ส่งมาให้แต่มื้อเช้าบ่ ปู่ส่งมาให้แล้วล่ะพี่น้อง ขออนุญาตเปิดไลน์แป๊บหนึ่ง เพราะว่า เป็นแนวทางลาวปู่578 นะคะ เป็นของวันจันทร์ที่ 25 หาหม่องว่างก่อนพี่น้อง <coughs> โอ้โห ลาวพัฒนา วันที่ 25 เดือน 9 เป็นของวันจันทร์ ขอบคุณ FC แฟนเพจแฟนช่องหลายๆเด้อค่ะเด้อสำหรับการติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์คลิปนี้แอดมินเจี๊ยบจะพามาตามแนวทางลาวพัฒนาปู่578นะคะ ถูกอกถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ นะ อ่ะวันจันทร์ เลขติดประจำวัน ผู้ใดอัน เลขติดพี่น้องก็จดเอาพี่น้องจดไว้ วันจันทร์ก็ใช้ของวันจันทร์วันพุธใช้วันพุธ จังสิได้บ่ได้ถามหมู่ <laughs> มี0มี9มี3เลขติดประจำวัน นะคะ ตัววิ่งวันนี้ วันศุกร์ที่ผ่านมา วิ่ง7มาเต็มๆ47แต่ว่าจับคู่ หลุดนะคะเนาะแต่ตัววิ่งยังไม่หลุด หลุดก็คือหลุดพี่น้องเข้าก็คือเข้านะคะ เพราะว่าปู่เพิ่นก็ให้เป็นแนวทางเท่านั้น วิ่ง ลมพัดมาแล้วเย็นสบาย พี่น้อง เห็นบ่8 8กับ9นะคะ8กับ9จับคู่ จับคู่4หางแล้วก็กันเบิ้ลอีก3หางนะคะ ถ้า8จะมาเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าติด8เนาะถ้ามัก8 82กับ83แต่ถ้า9 9 2 9 3เบิ้ล 3 3 0 0 9 9เห็นบ่พี่น้อง 82 83 92แล้วก็93ชุดกันเบิ้ล330099เพราะว่าหยังติ เพราะว่า เบิ้ลมาดีดีพี่น้อง มาต่อกันหลายมือFC หลายคนเพิ่นก็ตามแต่ ชุดเบิ้ลเนาะค่ะเนาะ FC หลายคนเพิ่นก็ตามแต่ ชุดเบิ้ล ก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้องสำหรับชุดเบิ้ลก็คือ330099จะมาบ่พี่น้อง นะเบิ้ลมาหลายวันแล้ว วันจันทร์ที่สิฮอดนี่วันจันทร์ที่25นี่เบิ้ลจะมาบ่ ผู้ใดที่ตามเลขชุดแนวทางเลขเบิ้ลกันนี่แหละพี่น้อง330099แต่ว่าถ้าใครจะ เน้นชุดจับคู่ของปู่ก็82 82 83 92 93เห็นบ่ เลขติด0มี0นี่เลขติดพี่น้อง มี0มี9มี3มาพิจารณาดูนะ ให้เป็นแนวทาง ตอนบ่ายๆตอนบ่ายๆมื้อนี้บรรยากาศสบายๆฟังเสียง นี่ล่ะอยู่ทงอยู่ทา เนาะค่ะเนาะกะ เพื่อผู้ใดที่ติดตามอยู่ ที่ <coughs> พ่อเห็นแล้วพี่น้องเอ้ย กินน้ำก่อนนะ อยู่ทงพี่น้อง เอาถ่ายคลิปแล้ว ถ่ายคลิปแล้วนะคะ ผู้ใดที่บ่ทันได้เห็น มาพี่น้อง นี่แหละ เลขติดวันวันจันทร์นะคะมี0มี9มี3ตัววิ่ง8กับ9จับคู่82 83 92 93เห็นปะ ผู้ใดที่ติดตามชุดเบิ้ลนี่330099มีซ้ำนี่ เอาแคปภาพเนาะคะเนาะถ่ายคลิปแล้ว ผู้ใดที่ติดตามแนวทางลาวพัฒนาปู่578อยู่กะให้มีโชคมีหมานำกัน เพราะว่าถ้ามีแนวทางปู่ก็จะส่งให้นะ ทางช่องก็จะลงให้เอฟซีแฟนเพจแฟนช่องเฮา ปู่บ่แพงดอกพี่น้องนะ แต่ว่าถ้า นี่ เห็นบ่ ส่งมาให้แต่มื้อเช้าแล้วนะ เอฟซีก็ถามอยู่ว่าตามแนวทางลาวพัฒนา ก็พิจารณาเบิ่งเอาพี่น้อง ให้เป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ ตัวเลขมีโอกาสมาแล้วก็มีโอกาสหลุดนะคะ ให้เอฟซีแฟนช่องแฟนเพจเฮาที่ติดตามแนวทางปู่578อยู่ ให้เฮงๆมันๆนำกันนะ ก็บ่หลายหางดอกพี่น้อง 82 83 92 93 แต่ว่ากันเบิ้ลก็มีเอฟซีหลายคนเพิ่นก็มักชุดแนวทางเบิ้ลเนาะ ก็เลยถือโอกาสฝากต้อนให้นำ ให้เบิ่งให้พิจารณาเอา ว่าซั่นเถาะ อ่ะ คลิปนี้ก็ขอให้มีโชคมีหมานนำกันเด้อค่ะเด้อนะ ให้เฮงๆรวยๆปังๆนะคะ สวัสดีค่ะ